วันนี้ผมรู้แล้วว่ายังไงอ่ะน้องก็ไม่ได้ประกันตัวไม่ได้ปล่อยตัวอยู่แล้วเพราะว่าศาลเนี่ยที่เขาเรียกพยาบาลมาไต่สวนสามคนเนี่ย ผมมองว่ามันเป็นเกมของเขาเกมที่รักษาหน้าเขาเพราะว่าพวกเราเนี่ยไปด่ามันทุกวัน
อืม
มันก็รู้สึกอายไอ้พวกนี้มันหน้าบาง
อืม
เรารู้กันอยู่ว่าพวกผู้พิพากษาพวกอธิบดีรองอธิบดีพวกเนี้ย มันนิดๆหน่อยๆไม่ได้หรอกมันกลัวขี้กลัวจะตายมันก็เลยใช้วิธีแบบให้ให้เป็นหน้าข่าวหน่อยนึงว่าอ่าเนี่ยศาลมาไต่สวนเรียกพยาบาลมาไต่สวนแล้วนะเหมือนทำนองว่าเออน้องยังไม่มีอาการหนักมากก็ไม่มีเหตุจำเป็นอะไรประมาณนี้ครับลุง
อ๋อ
ก็ผมมองเกมออกฮะผมผมมั่นใจเลยมีพี่น้องเราบอกน้องไบร์ทวันนี้ สัญญาณดีนะ น้องน่าจะได้ออกผมบอกโอ้ยยังไงก็ไม่ได้ออกแล้วครับ
เหรอ
เพราะว่า เราเราซัดมันอยู่เนี่ยแล้วอย่างหนึ่งอ่ะคือมันทำตามใบสั่งเพราะมันกลัวว่าน้องอ่าผักบุ้งแล้วก็ใบปอเนี่ยออกมาแล้วก็มาทำโพแล้วก็จะไปกระทบกระเทือนพ่อมันแล้วก็ลูกมันอีก มันยังไม่ให้ออกหรอก
อืม
ยิ่งไอศาลอาญากรุงเทพใต้เนี่ยแม่งโคตรพ่อโคตรแม่สลิมเลยแล้ววันนี้ลุงเห็นไหมฮะ
เออ เออเออ
อย่าลืมนะครับคนที่ลงลายมือชื่อสั่งมาให้ประกันน้องเนี่ยก็คือรองอธิบดีชื่อไอ้สันติ ชูกิจทรัพย์ไพศาลขอให้พี่น้องจดจำไว้เลยฮะคนพวกนี้
เออ
ใครที่กระทำต่อเยาวชนกระทำต่อพี่น้องที่ออกมาเรียกร้องความเป็นธรรมเนี่ยเราต้องจดจำมันไว้บ้างนะฮะ ถึงเวลาวันของเราเนี่ยเราต้องเช็คบิลกับพวกมัน ผมก็บอกนะว่าเราเนี่ยเราเนี่ยไม่สามารถที่มากดดันอะไรศาลอยู่แล้วเราก็มาเรียกร้อง อ่าให้ศาลเนี่ย ปฏิบัติตามตามกฎหมายที่ถูกต้องเช่น อ่าน้องสองน้องสองคนเนี่ยเขาถูกกล่าวหา ว่าเขาทำผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสอง แต่ศาลเนี่ยมันยังไม่มีการตัดสินใดๆทั้งสิ้นยังไม่ถึงที่สิ้นเอ่อยังไม่ยังไม่มีการตัดสินอย่างถึงที่สิ้นสุด คุณต้องปล่อยเขาเพราะเขายังเป็นผู้บริสุทธิ์แต่วันนี้คุณทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะเหมือนเชือดไก่ให้ลิงดูลุงนึกภาพออกไหมฮะ
อืมอืม
เพราะมันเห็นว่าชุดแรกเนี่ยชุดพี่อานนท์ชุดเพนกวินไม้พานุพงศ์แล้วก็อีกหลายๆคนเนี่ยที่โดนไปชุดแรกเนี่ยออกมาแล้วก็เหมือนเดิม ก็ไม่ได้มีอะไรมันก็เลยแบบต้องการที่จะขังขังอยู่อย่างนั้นแหละขังให้ไอคนที่เคลื่อนไหวอยู่เนี่ยเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยกลัว ผมบอกเลยฮะลุงวันนี้ผมพูดแบบทิ้งทวนเลยผม พี่คุณแผนบอกไบ มาสายอีกผมก็เลยซัดเลยฮะช่วงเย็นช่วงเย็นนี่คือฟิลมาเลยครับลุง
เหรอ
ไปทุกเรื่องเลย นะครับผมพูดแบบข้อไปหมดเลยฮะว่าปัญหาที่เราต้องการยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยมันเกิดถึงเรื่องอ่าตัวช้างก็ดีตัวช้างเนี่ยลุงรู้จักไหมครับว่าเมื่อก่อนนู้นเนี่ยยังเรายังไม่รู้จักคำว่าตัวช้างการที่เราเนี่ยตำรวจเนี่ยอยากจะมาเป็นผู้กำกับในตัวเมืองในพื้นที่ที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยเขาใช้สูตรสามห้าเจ็ดเก้าลุงรู้ไหมครับว่ามันคืออะไร
ไม่ทราบครับ
สามห้าเจ็ดเก้าคือสามล้านห้าล้านเจ็ดล้านเก้าล้าน
เลอ
นี่คือสูตรสมัยก่อนแต่พอมาณเวลานี้ยิงไอตัวเฮี้ยเนี่ยไอหอยเนี่ยมาเนี่ย เปลี่ยนจากสามห้าเจ็ดเก้าไปแล้วครับ ต่อให้คุณมียี่สิบล้านถ้าคุณไม่มีตั๋วช้าง คุณไม่มีทางได้
อืม
แล้วการมีตั๋วช้างเนี่ยลุงครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคุณต้องมีเงินไม่ต่ำกว่ายี่สิบล้าน และไอ้เงินยี่สิบล้านเนี่ยไปที่ไหนรู้ไหมครับลุง ตำรวจสอบสวนกลาง
อืม
ลุงจำคดี พงษ์พัฒน์ฉายาพันธ์ได้ไหมฮะ เป็นอาของ อ่าชื่ออะไรนะเมียเก่าเขาอะ
ศรีรัตน์
อ่าศรีรัตน์อาของ
น้องอีท
เมียเก่าเขาเนี่ย
เออน้องอีทอีทจ๋าอ่า
อ่าใช่ฮะ เขาเป็นผู้บังคับบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางซึ่ง
อืม
หน้าที่ของผู้บังคับบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยเป็นเป็นหน้าเงินหน้าทองของไอ้ระบอบเหี้ยๆทั้งนั้นเลยครับ
อืม
ใครจะเป็นอะไรใครจะโยกย้ายไปไหนอะไรยังไงเงินต้องไหลเข้ามาที่สอบสวนกลางสอบสวนกลางเอาไปให้ใครครับ เอาไปให้เจ้า
อืม
นี่คือเรื่องจริงนะครับลุง
เออ
บางคนบอกว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยเมคขึ้นเฮ้ยการที่เราพูดอะลุงเราเราก็ต้องได้รับข้อมูลได้รับฟังความเดือดร้อน ของคนที่เดือดร้อนในเรื่องพวกนี้ถูกต้องไหมครับลุง
เราจะหาไม่ได้ก็แค่ใบเสร็จนั่นแหละเออ
เราไม่ได้ว่าอยู่ดีๆเราไม่ได้อยู่ดีๆเราก็พูดไปลอยๆไม่ใช่
เออ
แล้วผมยังพูดในเรื่องของการใครก็แล้วแต่ที่ออกมาทวงเรื่องพลังงาน หน้าไหนก็แล้วแต่ที่ออกมาทวงเรื่องพลังงานก็เหมือนกัน มันก็ครอบคลุมอยู่กับเรื่องการยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองเช่นเดียวกัน
เออ เออ
ถ้าวันนี้คุณยังไม่ยกเลิกเลิกหนึ่งหนึ่งสองคุณไม่ต้องมาอ้างว่า กลุ่มทุนผูกขาดในประเทศไทยมีทหารตำรวจอยู่เบื้องหลังมีมาเฟียอยู่เบื้องหลังคุณไม่ต้องพูด คุณพูดไปเลยสิคุณแน่จริงอะคุณพูดถึงต้นตอเลยใครที่มันแดกพลังงานประเทศไทยทุกชาติตลอดชาติไทยมาเนี่ยตั้งแต่มีไอ้ ด้วงมาเนี่ยตั้งแต่ไอ้ด้วงมาเนี่ยใครแดกพลังงานในคนไทยมากที่สุดคุณกล้าพูดไหมล่ะ
อืม
นี่คือต้นตอของปัญหาคุณก็ไม่กล้าพูดพอเราบอกว่าให้ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองคุณก็มาด่าคนที่เสนอยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองแม่งควายไปหมดแล้วฮะประเทศนี้
อืม
จะหาประชาชนจะหาที่พึ่งที่ไหนไม่ได้แล้ว แล้วจะทำกันยังไงฮะเราจะอยู่กันยังไงอยู่กันแบบนี้ไปเหรอฮะอยู่เป็นพสกนิกรหน้าโง่แบบนี้ตลอดไปใช่ไหม ประชาชนเนี่ยไม่มีจะกินนอนข้างถนน แต่มีคนบางคนเนี่ยอยู่ในเชื้อพระวงศ์เนี่ย เอาเงินมหาศาลของคนไทยเนี่ยไปเปิดธุรกิจ
อืม
เสื้อผ้าแฟชั่นหาเหวส้นตีนอะไรของมันเนี่ยชุดละสองแสนสามแสนเนี่ย
อืม เออ
คุณจะขายได้ไม่ได้ไม่รู้แต่คุณจะทำธุรกิจอะไรก็เรื่องของคุณแต่คุณอย่าเอาภาษีของประชาชนไปผลาญได้ไหมเมื่อวานนี้ที่ติดค้างอยู่
ครับ
เจเจอุบลเนี่ย ที่อยู่เนี่ยอยู่ตึกฟรีครับลุง
อ่าเหรอ
อยู่ตึกกระทรวงสาธารณสุข เนี่ยฮะคนพวกนี้ ผมอะตั้งคำถามเมื่อวานนี้ผมอยากจะให้ลุงทนายประเวศเนี่ยอยากจะถามลุงทนายประเวศเป็นความรู้ว่าผมอยากจะทราบเหลือเกินว่าไอ้ค่าไอ้ค่าใช้จ่ายเรื่องค่าไฟฟ้าค่าน้ำประปาตามสำนักงานพระราชวังเนี่ยจ่ายกันยังไงเคยเปิดเผยให้ประชาชนรู้ไหม
อ่า อ่า
แต่ทุกวันนี้ประชาชนเนี่ยต้องมาลำบากค่าน้ำมันขึ้นไม่พอ
อืม
ค่าไฟก็ขึ้นน้ำประปาก็ขึ้นขึ้นแม่งทุกอย่างไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรที่ทำให้ประชาชนไม่ไม่ลำบากเลยนะครับลุงทุกวันนี้ค่าแรงไม่เคยขึ้นแต่ค่าของขึ้นหมดขึ้นหมดขึ้นเพราะอะไรผมอยากจะให้พสกนิกรหน้าโง่ทั้งหลายเนี่ยได้รู้ว่าที่มันขึ้นหมดทุกอย่างเนี่ยก็เพราะตัวเหี้ยขนเงินไปต่างประเทศนี่คือเรื่องจริงแล้วมันเกิดขึ้นแล้วมันไม่ใช่เพิ่งจะเกิดมันเกิดมานานแล้วตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นปู่ย่าตายายของมันเนี่ยผมก็บอกเลยนะลุงว่าพระเจ้าแผ่นดินที่น่าเชิดชูที่น่ารักษาเกียรติไว้อย่างยิ่งคือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชคนคนนี้คือผู้ก่อกู้ผืนแผ่นดินไทยแต่สุดท้ายความอิจฉาริษยาของไอ้เฮียด้วงก็ไปทำลายเขาไปหาว่าเขาบ้าไปหาว่าเขาอมเงินนู่นนี่นั่นสุดท้ายก็ทุบเขาด้วยท่อนไม้จันทร์แล้วตามที่ผมเรียนอ่านอกเขาเรียกนะนอกตำรานะฮะลุงเขาบอกว่ามันสั่งประหารชีวิตครับอ่าเขาบอกว่ามันสั่งประหารชีวิตลูกหลานพระเจ้าตากทุกตระกูลแต่มีตระกูลเดียวถ้าผมจำไม่ผิดที่หลงเหลืออยู่ในประเทศไทยคือตระกูลณนครถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะตระกูลนี้เป็นคนใต้นะฮะณนครคือตระกูลที่เป็นลูกหลานเหลนโหลนของพระเจ้าตากสินที่ยังอยู่บนผืนแผ่นดินนี้ได้ก็เมื่อเร็วๆนี้เอ้ยเมื่อตอนช่วงเสื้อแดงเราก็จะได้ยินคณิตณนครใช่ไหมครับลุงก็ลอดแล่นอยู่สักพักนึงก็ล่วงหมดนะฮะตอนนี้คือไอ้ราชวงศ์จกกีเนี่ยเขาขึ้นมาหมดแล้ว
ครับ
เขาพยายามที่จะปิดกั้นประวัติศาสตร์ต่างๆที่ประชาชนร่วมกันเขียนขึ้นมาเนี่ยเขาปิดกั้นหมดเขาพยายามที่จะใช้วิธีสันดานเดิมๆเหมือนพ่อเขาที่เคยทำก็คือปลูกฝังเยาวชนปลูกฝังเด็กให้รักเจ้ารักสถาบันโดยที่คุณไม่บอกเลยว่าความดีความชั่วของสถาบันเนี่ยมันมีจริงมันมีอะไรบ้างคุณทำไมคุณไม่บอกฮะแบบนี้แบบนี้มันจะเป็นธรรมได้ยังไงฮะอยู่ดีๆคุณมาบอกอ่ะสมมตินะลุงขุน
อืม อืม ครับ
ลุงขุนเนี่ยผมอ่าลุงขุนเนี่ยได้โอกาสในการออกโทรทัศน์ตอนสองทุ่มทุกวันแล้วในโฆษณาก็บอกลุงขุนเดินทางไปนู่นช่วยเหลือประชาชนตรงนี้ที่ที่ไหนได้มันคือภาษีของพวกเราทั้งนั้นแล้วก็สร้างภาพแบบนั้นนะลุงขุนก็เป็นคนดีได้เป็นคนอันดับหนึ่งของประเทศไทยที่น่าเชิดชูได้ถูกต้องไหมครับลุง
อืม คนดีที่ซื้อได้
ถ้าแน่จริง ใช่ถ้าแน่จริงคุณคุณอย่าทำแบบนั้นสิ ถ้าคุณคุณดีจริงคุณก็ ทำหน้าที่ของคุณไปอ่ะคุณบอกว่าคุณช่วยเหลือประชาชนคุณใช้เงินของคุณนะ ธุรกิจของคุณพวกเราไม่ว่าอ้าว เอส ซี บี คุณก็มี ไหนจะเครือซีเมนต์ไทยนู่นนี่นั่นไอ้ King Power อะไรเยอะแยะไปหมดเซ็นทรัล คุณมีหุ้นส่วนหมดพวกนี้คุณทำไปดีธุรกิจของคุณแล้วคุณก็เอาเงินมาให้ชาวบ้านผมจะเชิดชูเลยนะครับลุงแบบนี้คือสิ่งที่ถูกต้องคือผู้เสียสละแต่ทุกวันนี้สิ่งที่คุณทำ
อืม อืม
คุณเอาภาษีประชาชนไปไปแจกประชาชนน่ะแล้วคุณก็มาบอกว่าเป็นบารมีเป็นพระคุณของพวกคุณ มันไม่ต่างอะไรจากสุภาษิตไทยใช่ไหมครับลุงที่เขาบอกอัดยายซื้อขนมยาย
อืมใช่ใช่ใช่
ส่วนไอ้พระสงฆ์นิกรหน้าโง่ก็ยังยังคงโง่แล้วก็งมงายอยู่อย่างนั้นผมพูดเลยฮะลุงผมไม่รู้หรอกฮะวันสองวันนี้เขาจะถอนประกันผมก็ได้ไม่เป็นไรฮะตราบใดที่ผมยังมีอิสรภาพผมก็จะพูดเรื่อง
อืม
ความเหี้ยของเจ้าแบบนี้ทุกวันและผมไม่มีวันก้มหัวด้วยและผมก็ไม่ยอมไปกิน
อืม
น้ำล้างตีนเหมือนใครบางคนที่โดนขังไปช่วงตอนเสื้อแดงไปกินน้ำล้างตีนปากแดงแล้วก็ออกมาแล้วก็เป็นคนเป็นคนดีไปเลยอ่ะผมผมไม่เอาแบบนั้นฮะ ผมไม่ยอมไปกินน้ำล้างตีนใครแล้วก็ออกมาด่าพี่น้องตัวเอง
อืม ครับ
ตัวย่อเลยฮะต่อเต่ารู้จักกันดีฮะ
อืม อืมอืม
ผมบอกแล้วว่า ใครมีลูกหลานใครมีพี่น้องชื่อเล่นเหมือนประยุทธ์จันทร์โอชา เปลี่ยนชื่อให้หมดนะฮะเพราะคนชื่อนี้ส่วนใหญ่เหี้ยทั้งนั้นฮะ บ้านเมืองจะชิบหายยังไงขอให้กูสุขสบายอย่างเดียวก็พอแล้วแบบนี้แล้วคนไทยอ่ะจะอยู่กันยังไง
อืม
ผมพูดถึงเรื่องไอ้นี่ด้วยนะฮะวันนี้ลุง
ครับ
ไอ้เรื่องที่ผมพูดกับลุงเมื่อวานเนี่ยเรื่องสส เรียกร้องไปยังสส ทุก ทุกพรรคไม่จำเป็นต้องพรรคฝ่ายค้าน ถ้าคุณเห็นว่า กติกาเนี่ยคุณสู้ยังไงคุณก็สู้เขาไม่ได้ เพราะมันคือกติกาโจรทั้งทั้งที่คุณก็ปราศัยอภิปรายกันในสภาว่ากติกาเนี่ยมันคือกติกาโจรแล้วคุณทำไมไปยอมรับกติกาโจร แถมไม่หนำซ้ำคุณยังมาพูดกันอีกว่า หารห้าร้อยก็ได้หารร้อยก็ได้เพื่ออะไรฮะทั้งนั้นที่คุณรู้ ว่ายังไงโหวตในสภาคุณก็สู้เขาไม่ได้ทุกเรื่องนะฮะแม้แต่เรื่อง
อืม
แอล จี บี ที ก็ดีที่บอกว่าดีใจ โหวตผ่านวาระแรกลุงเชื่อไหมฮะเดี๋ยววาระต่อไปก็ตก
อืม
ตกหมดนะฮะ ทำอะไรไม่ได้แล้วคือตอนนี้ณเวลานี้ประเทศไทยระบบรัฐสภาเนี่ยแม่งเจ๊งแล้ว แล้วทำไมพวกเรายังไปยึดมั่นอีก ทำไมคุณไม่ประกาศลาออกออก ลาออกจากการเป็นสสแล้วคุณก็นัดประชาชนลงถนนพร้อมเพรียงกันเอาสิครับ ดูสิมันจะเป็นยังไง เอามันให้ตายกันไปข้างหนึ่งฮะ
อืม
ดีกว่าดีกว่า เชิดชูอยู่ในไอ้ระบบส้นตีนแบบนี้คุณทั้งทั้งที่คุณรู้ตัวกันหมดฮะว่าไอ้กฎหมายรัฐธรรมนูญปีล่าสุดเนี่ย มาจากการรัฐประหาร แล้ววันนี้ผมรู้เอ่อผมเข้าไปอ่านหัวข้อลุงก็คือ ต้นรู้สึกว่าจะเป็นต้นเหตุของของความขัดแย้งในในสังคมไทย
ต้นเหตุวิกฤตทางการเมืองอืม
ใช่ไหม อ่าวิกฤตการณ์คือ ผมอยากบอกน้องๆ อาจจะเป็นรุ่นรุ่นอ่ารุ่นน้องๆผมเนี่ย ที่เขาไม่ได้อยู่ในยุคนั้น
อืม
ผมเนี่ยถือว่าผมได้อยู่ในยุคนั้นแล้วก็ได้สัมผัสในยุคนั้นเต็มๆผมต้องบอกอย่างนี้ฮะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเรื่อง ไอ้ทุกอย่างที่มันเกิดเหตุเนี่ย ถ้าตั้งแต่ต้นเนี่ย เจ้าเนี่ยไม่ลงมาวุ่นวายในการเมืองจนมากเกินไปเนี่ย บ้านเมืองเราจะไม่เป็นแบบนี้ แล้วเมื่อก่อนนู้นนะฮะ ในช่วงก่อนรัฐประหารทักษิณเนี่ย ถามลุงขุนทองดูถามใครก็ได้ว่า
อืม
ใครพูดถึงอองคมนตรีได้ไหมไม่ได้นะฮะโดนหนึ่งหนึ่งสองเหมือนกันใช่ไหมครับลุงตอนนั้นน่ะ
อืม ใช่ใช่ใช่
พลเอกเปรมอ่ะ
ขู่ไว้ขู่ไว้ทั้งทั้งที่กฎหมายไม่ครอบคลุมองคมนตรีก็ไม่ใช่
โดนหมดนะ ใช่แล้วองคมนตรีเนี่ยก็เข้ามามี ส่วนร่วมทางการเมืองมีการชี้แนะอย่างเช่นพลเอกเปรมบอกว่าอภิสิทธิ์เป็นนายกรัฐมนตรีที่ดีที่สุดในประเทศไทยตั้งแต่มีนายกรัฐมนตรีมาเอ้า คุณเป็นประธานองคมนตรี คุณเป็นตัวแทนของพระเจ้าแผ่นดิน แล้วไหนบอกอีพวกหน้าอิฐหน้าผมทั้งหลายในที่บอกว่าในหลวงไม่ทรงไม่ยุ่งกับการเมืองสถุนฮะผมบอกได้เลยอ่ะอีพวกที่พูดแบบนี้สถุนแล้วก็ควายแล้วก็เป็นบัวใต้คอนกรีต ทำยังไงไอ้คนพวกนี้มันไม่มีวันเป็นบัวบัวที่พ้นน้ำได้ฮะ
อืม
ไม่มีไม่มีวันเป็นบัวที่พ้นคอนกรีตได้มันถูกคอนกรีตฝังไปแล้วครับคนพวกนี้
อืม
ไม่มีทางเจริญไม่ต้องไป ไม่ไม่ต้องไปบอกมันไม่ต้องไปเล่าให้มันฟังฮะคนพวกนี้เราพูดให้ปากฉีกมันก็ไม่เชื่อเราเพราะฉะนั้นปล่อยให้ครอบครัวมันชิบหาย เหมือนวันนี้ฮะที่ผมด่าหมดฮะผมไม่สนผมด่าเนี่ยลุงผมด่าแบบมีเหตุผลนะ
เออ
ไม่ใช่ผมอยู่ดีๆด่าไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้นู่นไอ้นี่เราด่าเนี่ยเราด่าในความเป็นจริงเราด่าใน คือ เขาเราด่าเพื่อความเอ่อเขาเรียกอะไรฮะปลูกจิตใต้สำนึกให้กับมันด้วย ให้มันสะเทือนกับใจมันให้มันสากับใจมันว่าสิ่งที่พวกมึงทำกับพวกกูเนี่ยสิ่งที่พวกมึงทำกับประชาชนเนี่ย มันเลวนะมันชั่วนะ พอแล้วได้ไหม
อืม
คุณต้องคำนึงถึงลูกหลานของคุณ วันนี้คุณผู้ใหญ่ทั้งหลายเนี่ยหลายคนนะผู้ใหญ่ใหญ่โตในบ้านเมือง ต้องรับฟังปัญหาเด็กต้องฟังเด็กนะฟังอย่างนายกอานันต์ปัญญารชุนนะที่ผมบอกลุงวันนั้นนะ
ครับ
ออกมาพูดให้ฟังเด็กฟังเด็กอ่าแล้วมันฟังไหมอ่ะ แล้วผู้ใหญ่ไอ้เหล่านั้นนะที่บอกว่าเป็นผู้อาวุโสของประเทศเนี่ยมึงทำอะไรประยุทธ์ได้ไหม มึงทำอะไรมึงส่งสารไปถึงเจ้าได้ไหม มึงก็ไม่ทำ แต่พอหน้าสื่อแย่งหน้าสื่อกันเออคนนู้นเป็นคนดีโอ้โหทำเป็นออกมาพูด ฟังเด็กนะต้องฟังเด็กอ่ายุคนี้โลกมันเปลี่ยนเอาโลกมาเปลี่ยนแล้วทำไมมึงไม่ไม่บอกเจ้าอ่ะให้ฟังเด็ก หรือว่าเอาหูทวนลมไปวันๆทุกวันนี้
อืม
ผมมองว่าอะไรรู้ไหมครับลุงตามที่ผมอ่านประวัติศาสตร์ไอ้ไอ้ช่วงไอ้สองสี่เจ็ดห้าใช่ไหมครับลุงก่อนหน้านั้นน่ะประเทศไทยใช้ระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์
อืม
และปรากฏว่าเจ้าเนี่ยเอาเปรียบประชาชนมีการขนเงินออกนอกประเทศ ผมมองเลยฮะยุคนั้นกับยุคนี้ไม่ได้ต่างอะไรกันเลย ทุกวันนี้ เขากอบโกยเงินไปเท่าไหร่ที่กู้กันล่าสุดเนี่ยไอ้ประยุทธ์เนี่ยคือหนังหน้าไฟของตัวเหี้ย กู้เงินให้มันแสนกว่าล้านอ่ะต้องไปเสียภาษีให้อะไรให้ประเทศเยอรมันเขาอ่ะคิดว่าประชาชนเขาโง่อะ
อืม
ที่มันโดนเรียกภาษีลุงจำได้ไหมฮะไอ้ไอ้เรื่องอะไรอ่ะ ของพ่อมันอ่ะ
เออ
ฮัลโหลครับ
ครับฟังอยู่ฟังอยู่
อ่ามันโดนมันมันโดนเรียกมันโดนเรียกภาษีนะมันโดนเรียกเก็บภาษีแล้วเงินน่ะผมเชื่อว่าไอ้ไอ้เชี่ยเนี่ยมันผ่านงบมันมีอ่าลุงอยู่คนหนึ่งนะลุงวันนั้นเข้ามางานศพปู่ผม แล้วเขาทำงานอยู่ในพระราชวังด้วยนะ
อืม
เขาเล่าให้ผมฟังว่า
อืม
แต่ละเดือนนะโซฟาบางทีไม่ได้ใช้นะลุงเปลี่ยนทุกเดือน
เออ
อุปกรณ์ในวังอ่ะเปลี่ยนทุกเดือนเนี่ย ผมถึงบอกไงผมกำลังจะบอกกับประชาชนว่าเฮ้ย คุณยังลืมหูลืมตากันไม่ขึ้นเหรอ พวกคุณลำบากแต่เขา เอาเปรียบพวกคุณเนี่ยอย่างเช่นโซฟาหรืออุปกรณ์การใช้เครื่องใช้ต่างๆในราชวัง บางอย่างไม่ได้ใช้เลยแม่งสั่งทิ้งสั่งทิ้งสั่งทิ้งมันไม่ต่างอะไรจากการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำอ่ะ เราแค่เพียงขอแค่ว่าเฮ้ยคุณเห็นเห็นใจประชาชนบ้างเห็นหัวประชาชนบ้างไม่ใช่คุณจะเรียกร้องให้พวกเราที่ออกมาเรียกร้องเนี่ยเห็นหัวพวกคุณ
อืม อืม
ก็ผมก็มีพูดประมาณนี้ครับลุงก็
โอเค เออดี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 
วันนี้ผมก็เปิดเพลง เป่าบุญจิ้นเผาสารด้วยนะฮะลุง
<laughs> ของอาเพลินพรหมแดนใช่ไหม
<laughs> เป่าบุญจิ้นเผาสารแล้วก็ลุงอย่างนี้ผมจะพยายามไป
เออ
ให้ได้บ่อยๆที่สุดแล้วก็
ดีใช่เห็นด้วยเห็นด้วย
มีมี เอฟซี FAIYENอยู่คนหนึ่งชื่อลุงเขียวอ่าสายเขียวอ่ะลุงลุงทองเอ่อลุงขุนทองน่าจะรู้จักใช่ไหม
ครับ เออเออลงสายเขียว เออเออ
เออวันนี้เอาเอาเงินมาให้ผมสองร้อยบาทแล้วก็ให้นั่นด้วยฮะ ไอพิมเสน กัญชา
อ๋อพิมพ์เสนกัญชาเออ
ดีมากเลยฮะ แก้ปวดเมื่อยได้ดีเลยฮะ
ไม่ใช่ไอ้น้ำหนอเหรอ
ครับผมก็ขอบคุณพี่น้องทุกคนด้วย
เออ
ก็อยากจะให้พี่น้องที่อยู่ทางบ้าน อย่างที่ลุงขุนทองบอกนะฮะ บางคนเนี่ยความถนัดน่ะมีความแตกต่างกันอย่างที่พูดเมื่อวานนะลุงจำได้ไหมฮะ
อืมอืมครับ
คนที่ มีฐานะ มีความพร้อม ในเรื่องทรัพยากรต่างๆ แต่ไม่กล้าแต่ไม่มีโอกาสที่จะทำแต่คนที่ไม่มีโอกาสในในเรื่องของทรัพยากรต่างๆ
อืม
กล้าที่จะทำแต่ไม่มีโอกาสเพราะฉะนั้นใครถนัดด้านไหนก็ช่วยกันไป
อืม
อย่างเช่นลุงสายเขียววันนี้ไม่ได้เอาเงินมาให้ผมแค่สองร้อยอย่างเดียวนะให้พี่อเล็กให้พี่คนนู้นนี่นั้นแถมเขายังเอาข้าวมาให้
อืม อ๋อ นั่นไง
มีห่อหมกมีไก่ ผมเนี่ยอยากเห็นภาพแบบนี้ บางคนบอกว่าไม่ว่างต้องทำงานต้องเลี้ยงครอบครัวเข้าใจฮะแต่เราถ้าเราถนัดด้านไหนเออเราก็ช่วยเขา
ใช่ อืม
ถือว่าอย่างน้อยเขาก็คือตัวแทนของเรา
อืม
เอาไว้ สักวันหนึ่งผมเชื่อว่าวันที่พวกเราทุกคนพร้อมกันเนี่ย เราต้องเดินบนท้องถนนนั่นแหละครับวันนั้นน่ะเราก็ออกมาพร้อมกัน
โอเคน้องไบรท์ครับอืม
บางคนอ้างบอกเฮ้ย ออกไปตอนนี้โดนแน่
อืม แน่
ผมบอกเลยฮะนายกสมัครสุนทรเวชสมัครสุนทรเวชถึงแม้เคย
อืม
นะฮะผมอ่าไหนๆก็ไหนๆแล้วฮะลุงขอพูดถึงเรื่องสมัครอีกนิดหนึ่งได้ไหมครับลุง
อืมเอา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 อืม
นายกสมัครสุนทรเวช เป็นหนึ่งหนึ่งในคนที่รวมหัวเข่นฆ่าประชาชนตอนนั้นจำได้ไหมครับ
เดือนตุลานี่ชัดเจนยุคเดือนตุลาเนี่ยฆ่ามันให้หมดฆ่ามันให้หมดเนี่ยพวกเนี่ยพวก
ยุคพฤษภาธมิฬถ้าผมจำไม่ผิด อ่า แล้วสมัครสุนทรเวช เป็นคนออกมาพูดว่า ในในชีวิตของชายที่ชื่อสมัครสุนทรเวชทุกวันพฤหัสบดีจะต้องเข้าไปถวายงานให้กับ ไอ้บอร์ดแบงค์
อืม
ทุกอาทิตย์ ทุกวันพฤหัสเข้าไปถวายงานตลอดสุดท้าย นายกสมัครเคยพูด สุภาษิตไว้คำหนึ่งว่า พี่น้องจงจำไว้ว่า เพราะความกลัว ทำให้เราเสื่อม
อืม
แล้วสุดท้ายก่อนที่นายกสมัครจะตายเนี่ยผมชอบที่สุดคำสุดท้ายคืออะไรรู้ไหมครับลุง
อืม
ขอขอกัดฟันลาตายไม่ถวายพระพรแล้ววันนั้นเป็นวันเกิดของ
อืม
อีหอยม่วงพอดี ถ้าผมจำไม่ผิดนะ
อืม
วันที่กรเนี่ยออกมาเนี่ยวันเกิดอีหอยม่วงพอดีวันที่ลุงหมักตายเนี่ยเพราะฉะนั้นครับ ฝากถึงพี่น้องประชาชนคนไทย ทั้งประเทศว่า อย่าลืมว่าทุกวันนี้แล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยเขาทำให้พวกเรากลัว
อืม
เพราะฉะนั้น ถ้าหากเราเอาความกลัวยึดเอาไว้ในหัวใจในหัวอกของเรา บ้านเมืองนี้พวกท่านไม่ต้องออกมาเรียกร้องว่าท่านต้องการความเจริญท่านต้องการรัฐสวัสดิการท่านจะไม่มีทางได้อย่างแน่นอน
อืม
แต่ถ้าวันนี้คนไทยทุกคน ลืมคำว่ากลัวแล้วก็ไม่สนใจคำว่ากลัว เมื่อนั้นแหละฮะเราจะได้เห็นบ้านเมืองนี้ ที่ดีกว่าเดิมแน่นอนครับลุง
ครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่า